สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกทุกท่าน สวัสดียามเช้าทุกๆคนครับผม ช่วงนี้อยู่กับช่อง สายลุยสายเลาะ Channel สายลุยสายเลาะ Channel นะครับผม เหมือนเดิมเหมือนเคย ตื่นเช้ามาก็ต้องมาทำมาหากินกันนะครับผม ตามชนชั้นอาชีพครับผม เลาะเหมือนเดิมวันนี้ ไม่มีรายการต่างจังหวัดนะครับผม ขณะนี้ยังอยู่สามเหลี่ยมดินแดง สามเหลี่ยมดินแดง มุ่งหน้าวิภาวดีครับผม นู่นแหละครับ เช้าๆอย่างนี้ ต้องที่เก่าที่เดิม ร้านกาแฟ ร้านกาแฟกับร้านข้าว กินข้าวกินกาแฟเสร็จธุระเรียบร้อย ก็ออกเลาะเหมือนเดิมครับผมสายลุยสายเลาะครับผม เช้าๆก็มาส่งลูกค้าประจำครับผมมาส่งอาจารย์หมอ จากดอนเมืองมาที่โรงพยาบาลรามา ส่งเสร็จแล้วก็นี่ครับ เฮ้วันนี้ทำไมการจราจรตรงสามเหลี่ยมดินแดงถึงแน่นหนา มันต้องเกิดเหตุอะไรขึ้นอย่างแน่นอนครับผม มันต้องเกิดเหตุอะไรขึ้นอย่างแน่นอน มาลุ้นกันครับผม นี่ครับการจราจรหนึบๆเลยครับผม ปกติเช้าๆหกโมงครึ่งเนี่ยมันจะโล่ง วันนี้มันหนึบอะไรเอ่ย ต้องมีรายการอะไรสักอย่าง เนี่ย การจราจรกรุงเทพครับผม นาทีต่อนาทีครับผม ปรับเปลี่ยนกันนาทีต่อนาที เห็นไฟแวบๆแล้วครับผม ไฟแวบๆไม่รู้เกิดอะไรครับผม ไฟแวบๆ เจ้าหน้าที่ ปิด ทางลงอุโมงค์นะครับผมทางลงอุโมงค์ อุโมงค์ ใต้โดดดินแดงครับที่จะทะลุจากสามเหลี่ยมดินแดงที่จะมุดทะลุขึ้นไปตรง แยกประชาสงเคราะห์นะครับผม เจ้าหน้าที่ปิดการจราจรครับผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นครับผม ครับอันนี้ก็ติดพันละวันเลยครับผม ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ ปิดอุโมงค์มุดดิน ต้องมีรายการอะไรแน่นอนครับผม โอ้ไฟแดงเรืองเลย นี่ครับถนนวิภาวดีโล่งๆครับผม วิภาวดีมุ่งหน้าดอนเมือง หลักสี่ ดอนเมือง สี่มุมเมือง กินกาแฟล้างกินข้าวกินกาแฟ แล้วก็จะไปล้างรถครับผม มอมมากเมื่อคืนลุย สุดๆครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมฝากแท็กซี่สายลุย ตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับผม บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม บริการธุระอื่นๆหรือว่าไปเที่ยวหรือให้หรือว่าให้นำเที่ยวนะครับผม ตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับผม พิกัดรถอยู่ดอนเมืองนะครับดอนเมืองกรุงเทพมหานครใกล้ๆสนามบินดอนเมืองครับผม ท่านที่จะเรียกใช้บริการ มั่นใจได้เลยว่าครับว่าท่านจะได้รถอย่างแน่นอน ปลอดภัยตรงปกอย่างแน่นอนครับผมเพราะว่าเราคือสายบริการครับผม บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม ติดต่อมาได้เลยครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ หรือ add ไลน์มาได้ครับผม หรือว่าเข้าไปดูรีวิว ประกอบการตัดสินใจได้แล้วครับทุกช่องทางครับผม ไม่ว่าจะ Facebook กลุ่ม เพจ อ่า เข้าไปได้เลยครับพิมพ์คำว่าทวัฒน์เกตกูล หรือว่าแฮชแท็กแท็กซี่สายลุยครับผม มันก็จะขึ้นเลยครับ รีวิวของเรามีครับผมรีวิวคุณภาพ บริการอย่างมีคุณภาพนะครับผม ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม กับช่องสายลุยสายเลาะ Channel Official ครับพูดผิดครับผม สายลุยสายเลาะ Official ครับผม ติดต่อนี่ครับ ตอนนี้จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม จะไปทำการออกล่าก่อนครับผม